สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ในช่วงของ NowShowing ในวันนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ อิงไปดูอะไรมา คราวนี้อิงจะจัดเต็มรีวิวเองคนเดียว ไม่ง้อเพื่อนเลยนะคะ กับอารอบนี้นะคะ วันนี้อิงมากับภาพยนตร์เรื่อง Tenet นั่นเองนะคะ สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ของ คริสโตเฟอร์ โนแลน นะคะ ที่หลายๆคนก็อาจจะไปดูแล้วก็เข้าใจบ้างงงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอิงอยากจะมารีวิวแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้นะคะทำอะไรอิงไม่ได้นะคะ สำหรับเรื่อง Tenet นี่นะคะ บอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้ข่มขู่ไว้ว่ามันจะดูยากนะ มันจะไม่เข้าใจนะอะไรเงี้ยนะคะ อิงก็ตัดสินใจว่าโอเค ไปดูค่ะ แล้วก็คิดในใจว่ามา มันจะยากสักแค่ไหนขอดูหน่อย ถ้างงก็คืองงอ่ะ ถ้าไม่งงก็คือเข้าใจ มันก็มีแค่นี้เนาะคนเราใช่ไหมคะ พอหลังจากที่ดูจบนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือเดินยิ้มร้ายออกมาจากโรงด้วย inner ผู้ชนะด้วยนะคะ inner ในใจนี่คือประมาณว่าฮึมเป็นไงล่ะ มันจะยากสักแค่ไหนนะคะ ก็คืออ่าอิงจะบอกว่าอ่าถือว่าอิงประสบความสำเร็จในการดูหนังเรื่อง Tenet นะคะ เพราะว่าดูรู้เรื่องนั่นเองนะคะ Tenet นะคะ เป็นหนังแอคชั่นผู้ชายผู้ชายนะคะ ที่เล่าเรื่องนะคะ ว่าด้วยเรื่องของโลกคู่ขนานที่มีข้อกำหนดด้วยเรื่องของเวลานะคะ ก็คือเรื่องของอดีตกับอนาคตอะไรนะคะ เข้ามาเป็นตัวแปรในการดำเนินเรื่องนะคะ อยากจะบอกว่าขอชื่นชมนะคะ โนแลนสำหรับบทในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ที่เก็บรายละเอียดของทั้งสองโลกนี้นะคะ ทั้งโลกอดีตและโลกอนาคตเนี่ย ให้ร้อยเข้าหากันได้อย่างละเอียดนะคะ พอดีแล้วก็เป๊ะเวอร์นะคะ เรียกเรียกได้ว่าคือเก็บรายละเอียดในทุกฉากนะคะ ตั้งแต่อดีตถึงอนาคตเนี่ย ได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยนะคะ คือจะบอกว่าโอเคยอมรับนะคะว่า สิบห้า นาทีแรกเนี่ยง่วงมากนะคะ เพราะว่าตัวละครพูดเยอะมากนะคะ อิงก็มีเผลอบูบๆไปเหมือนกันนะคะ ช่วงแรกตั้งแต่อ่าฉากแรกอ่ะขอเตือนนะคะ เตือนไว้ก่อนว่ารีวิวนี้ spoil นะคะ มีการ spoil เล่ารายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดู Tenet นะคะอ่าไปดูก่อนนะคะ หรือว่าใครที่คิดว่าจะไม่ดูแล้วก็จะฟังอิงอย่างเดียวนะคะ ก็ฟังต่อไปได้เลยนะคะ โอเค spoil นะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะ เล่าต่อค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า สิบห้า นาทีแรกเนี่ยค่อนข้างง่วงนะคะ คือฉากแรกเปิดมาเป็นฉากที่ตัวละครเนี่ยยิงกันในโรงเคียฟโอเปร่าเฮาส์นะคะ ที่ประเทศยูเครนนะคะ แล้วก็พอยิงกันเสร็จปุ๊บจบไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวละครก็จะคุยกันนะคะ อยู่ประมาณ สิบ นาที ซึ่งอิงรู้สึกว่า part นี้เป็น part ที่ค่อนข้างง่วงสำหรับอิงนะคะ ไม่แน่ใจว่าประสบการณ์เนี่ยเกิดจากการดูหนังสองเรื่องในในในวันเดียวกันหรือเปล่า ทำให้สายตาเราล้านะคะ แต่อิงคิดว่าจริงๆอิงตั้งใจฟังตั้งใจดูแล้วนะ เพราะอิงรู้ว่ารายละเอียดของเรื่องนี้ตัวบทหรือตัว dialogue เนี่ย พูดถึงทฤษฎีวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อะไรก็ตามที่ค่อนข้างยากแล้วก็เด็กสายศิลป์อย่างอิงไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็พยายามที่จะตั้งใจดูนะคะแต่ยิ่งอ่านซาวด์แทร็กยิ่งฟังตัวละครพูดเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะอาจจะทำให้วูบๆง่วงๆไปได้บ้างนะคะในช่วงสิบห้านาทีแรกนะคะแต่ว่าพอตั้งใจดูนะคะตั้งสติดูแล้วก็พอเริ่มที่จะจับจุดได้เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะหนังเนี่ยก็พาเราตลอนตลอนไปเรื่อยๆได้เลยนะคะก็คืออิงเนี่ยตั้งแต่ part ที่หายง่วงเป็นต้นมานะคะก็คือต้องนั่งจ้องจอ ต้องตั้งใจดูกันมากๆนะคะเพราะว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะใช้สมาธิสูงมากแล้วก็ต้องตามให้ทันนะคะอันที่จริงแล้วนะคะการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยทั้งอดีตและอนาคตอะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะก็คือเป็นการเล่าเรื่องของการย้อนเวลาจากอนาคตเนี่ยเข้ามาแก้อดีตเพียงแต่ว่าโนแลนเนี่ยหลอกเราด้วยการเล่าจาก part อดีตก่อนแล้วก็คิดว่าอุ๊ยคนจากอนาคตเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือเปล่าทำให้เราในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งตีความว่าเป็นอดีตเนาะถูกไหม เราในปัจจุบันเนี่ยก็คืออดีตเนี่ยงงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็พาเราเนี่ยเดินทางเข้าไปในเรื่องเรื่อยๆไปนะคะจนกระทั่งไปถึงจุดที่เรานี่แหละเป็นผู้ที่มาจากอนาคตและย้อนเข้ามาในอดีตเองนะคะเปรียบเสมือนการเล่าเรื่องเป็นวงกลมนั่นเองค่ะถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในอดีตเนี่ยพอตัวเราในอนาคตเนี่ยเข้ามาแก้ไขได้ไหมเรื่องนี้นะคะถ้าใครได้เคย ดูนะคะ Dragon Ball นะคะ section ที่เล่าเรื่องของทรังค์นะคะลูกของเบจิต้าที่ นั่ง time machine มาจากอนาคตนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะมาแก้ไขอดีตนะคะไทม์ไลน์เรื่องนี้กับไทม์ไลน์ของ Dragon Ball เนี่ยเล่าไม่เหมือนกันนะคะอิงเล่าไทม์ไลน์ Dragon Ball นิดนึงเนาะไทม์ไลน์ของ Dragon Ball เนี่ยคือทรังค์นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่โตแล้วนะคะตอนนั้นที่กลับมาเป็นทรังค์เวอร์ชันวัยรุ่นหนุ่มนะคะนั่ง time machine มาจากอนาคตนะคะเพื่อที่จะกลับมาเจอพ่อนะคะเพราะว่าทรังค์ในอนาคตเนี่ย มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อได้ค่อนข้างน้อยนะคะก็คือเบจิต้าเนาะแล้วก็ย้อนกลับมาในอดีตตอนที่ตัวเองเนี่ยยังเป็น baby ที่บลูมายังอุ้มอยู่นะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะกลับมาแก้ไขนะคะเหตุการณ์ที่เป็นอ่าหุ่นยนต์นะคะทั้งหมายเลขสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยทำลายล้างโลกในช่วงนั้นในในในยุคสมัยของทรังในอนาคตนะคะทรังก็เลยตัดสินใจย้อนอดีตกลับมาเพื่อที่จะ แก้ไขนะคะเพื่อที่คิดว่าถ้าย้อนอดีตกลับมาแล้วฆ่าหุ่นยนต์ทั้งสามตัวตายไปนะคะเขากลับไปในอนาคตเนี่ยเขาจะได้พบกับอนาคตที่สดใสและสุขสงบนะคะปรากฏว่าหลังจากที่ทรังนะคะได้รบนะคะจนชนะหุ่นยนต์ใดๆอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะลาทุกคนเพื่อจะกลับไปที่อนาคตที่ตัวเองจากมาพอกลับไปนะคะปรากฏว่าอนาคตไม่ได้เปลี่ยนค่ะเพราะว่า อนาคตของทรังนะคะกับอนาคตของโลกที่ทรังกลับมาเปลี่ยนเนี่ยปรากฏว่าเป็นพาราด็อกซ์ค่ะเป็นโลกคู่ขนานคือการที่ทรังย้อนอดีตนะคะกลับมาแก้ไขใดๆนะคะไม่ได้แปลว่าอนาคตในโลกคู่ขนานของทรังเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทรังย้อนอดีตกลับมากลายเป็นว่าช่วยโลกคู่ขนานในยุคปัจจุบันนี้ให้ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้แก้ไขโลกของตัวเองได้นะคะก็คือเป็นการยืนยันกับประโยคที่พูดว่าคืออนาคตเปลี่ยนไม่ได้นะคะประมาณนั้นนะคะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกันกับ Avenger Endgame นะคะเพียงแต่ว่า Avenger Endgame เนี่ยฉากใหญ่ฉากสุดท้ายที่สู้กับธานอสเนี่ยคือชนะธานอสเสร็จปุ๊บในอนาคตเปลี่ยนได้นะคะแต่ก็ยังอยู่ใน loop เส้นเดียวกันก็คือพอเราเสียนาตาชาโรมานอฟไปนะคะก็ไม่สามารถย้อนกลับมาได้พอเราเสียไอรอนแมนไปก็คือไม่สามารถย้อนกลับมาได้เช่นกันนะคะก็คือแม้ว่าเราจะย้อนกลับไปเปลี่ยนอดีตนะคะอนาคตก็ไม่ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่เราต้องการอยู่ดีนั่นเองนะคะอ่าส่วนกลับมาที่ Tenet นะคะ Tenet เนี่ย พูดในอีกมุมมองนึงค่ะคือพูดในบริบทคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็คือเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะกลายเป็นว่าเราในอนาคตที่ตัดสินใจย้อนอดีตมาแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะกลายเป็นหนึ่งฟันเฟืองของอดีตนะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองเรานะคะใน ในปัจจุบันนี้นะคะเดินทางเข้าสู่ช่วงอนาคตใช่ไหมคะแล้วก็ย้อนกลับมาแก้ไขอะไรก็ตามในอดีตที่เราคิดว่าเราจะกลับมาแก้ได้แต่ปรากฏว่าเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของอดีตในช่วงนั้นนะคะก็คืออ่าเป็นถ้าให้มองง่ายๆนะคะเป็นเรื่องราวคล้ายๆทฤษฎี Butterfly Effect อะค่ะก็คืออ่า ผีเสื้อกระพือปีกนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งฝนตกอะไรแบบนี้ก็คือเราก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะฉากที่ อิงค้นพบนะคะว่าอ๋อสิ่งที่โนแลนพยายามจะเล่าและอิงเข้าใจ get ตรงนี้ได้นะคะก็คือฉากที่ตัวละครนะคะสู้กับตัวเองนะคะใน Freeport นั่นเองนะคะจริงๆตอนแรกเนี่ยที่ฉายครึ่งแรกมาก่อนนะคะที่ ตัวพระเอกนิวโรเบิร์ตแพตติสันนะคะสุดหล่อเอ็ดเวิร์ดนะคะเขาดึงหน้ากากของตัวละครตัวนึงออกแล้วก็ไม่ได้เฉลยในครึ่งแรกนะคะว่าเขาดึงหน้ากากของตัวละครตัวนี้ออกเนี่ยคือหน้ากากคนนี้เป็นใครนะคะไม่ได้บอกแต่ว่าพอตอนรอบสองที่ตัวละครย้อนกลับไปแล้วแล้วเห็นนะคะว่านิวเนี่ยดึงหน้ากากออกนะคะตัวละครที่นิวดึงออกก็คือพระเอกในอนาคตนั่นเองนะคะทำให้นิวเนี่ยเห็นตัวละครตัวนั้นแล้วเข้าใจว่าอ๋อมันคือพวกเราในอนาคตที่ย้อนกลับมาช่วยนะคะพออิงเห็นฉากนั้นอิง get เลยอ๋อโอเค ทั้งหมดนี้นะคะมันคือ circle เดียวกันมันคือเรื่องเดียวกันมันคือไทม์ไลน์เดียวกันเพียงแต่ว่าโนแลนนะคะใช้วิธีการใช้วิธีการเล่านะคะที่หลอกล่อเรานะคะคือให้เราเนี่ยเดินตามเส้นเรื่องของตัวละครปัจจุบันไปเรื่อยๆนะคะทำให้เรามองว่าตัวละครตัวเนี้ยคือเดินทางเข้าสู่อนาคตไปเรื่อยๆนะคะเดินทางเข้าเส้นเรื่องไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถคว่ำไม่ว่าจะเป็นการปล้น Freeport นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะคือเกิดจากปัจจัยของ action ของตัวละครทั้งในอนาคตที่ย้อนกลับมาแก้ไขอดีตก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างวน loop นะคะก็คือจะย้อนกลับมาที่ dialogue เด่นของเรื่องนี้ที่นิวชอบพูดไว้นะคะคือ what happened happen นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะแก้ไขไม่ได้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าใครงงนะคะอิงคิดว่ามีหลายๆช่อง YouTube นะคะที่เขาได้เล่านะคะทฤษฎีเหล่านี้ไว้เป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นทฤษฎีที่ยก ความความวิชาการนะคะมากกว่าของอิงนะคะแต่อิงก็ค่อนข้างที่จะ get แล้วก็เข้าใจเรื่องนี้มากนะคะก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะพยายามที่จะเดินตามเรื่องของตัวละครไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะว่าเรื่องนี้นะคะมีแค่ไทม์ไลน์เดียวแล้วก็เป็นเรื่องของการวน loop นะคะเพียงแค่ว่าโนแลนเนี่ยค่ะใช้วิธีการเล่าในการหลอกล่อเราเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ อย่างตอนท้ายนะคะถ้าใครที่เป็นคนดูหนังแล้วเก็บรายละเอียดได้ก็จะเห็นได้ดีนะคะว่าเป้ของนิวเนี่ยนะคะก็คืออ่าเป็นเป้ที่พระเอกเจอตอนท้ายนะคะพอนิวเข้ามาช่วยอ่าก็และนิวก็ตัดสินใจว่าที่จะย้อนกลับไปคือเป็นฉากที่พระเอกรู้อยู่แล้วว่านิวจะต้องเข้าไปตายอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อโอเคเรื่องนี้โนแลนสามารถ wrap up เรื่องของบทและการตัดต่อได้ค่อนข้างดีมากนะคะชื่นชมมากจริงๆเลยนะคะแล้วก็เรื่องนี้อิงอยากจะบอกว่าโอเคค่ะอิงเนี่ยดูรู้เรื่องนะคะเข้าใจนะคะไม่สงสัยนะคะถือว่าโนแลนเรื่องนี้ทำอะไรอิงไม่ได้เลยนะคะ ข้อผิดพลาดอย่างเดียวของอิงนะคะก็คือไม่ได้เช็คนะคะว่าหนังเนี่ยจะยาวกว่าที่คิดนะคะหนังสามชั่วโมงนะคะก็ลืมไปนะคะว่าเป็นโนแลนสไตล์นั่นเองนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะชื่นชมก็คือฉากสุดท้ายนะคะฉากที่แบ่งทีมรบนะคะเป็นทีมฟ้ากับทีมแดงอยากจะบอกว่าฉากนี้เนี่ยคือประทับใจ production มากค่ะอยากจะถามเหลือเกินว่า direct ยังไงนะคะหรือว่าถ่ายยังไงตัดต่อยังไงอยากทราบเทคนิคมากเลยว่าตัวละครฝั่งนึงเนี่ยวิ่งเดินหน้าแล้วตัวละครฝั่งนึงวิ่งถอยหลังแล้วก็ ซี จี เหมือน ซี จี แบ่งครึ่งอะค่ะครึ่งนึงเป็นแบบถูกทำลายอีกครึ่งนึงเป็นแบบเหมือนประกอบร่างกลับขึ้นใหม่เป็นแบบเรากำลังเดินทางเข้าย้อนเวลาแล้วเวลาก็ย้อนถอยหลังไปเรื่อยๆฝั่งนึงเดินหน้าฝั่งนึงถอยหลังอะไรเงี้ยฉากนี้คือดีงามมากปรบมือให้โนแลนในเรื่อง production เรื่องนี้มากเลยนะคะว่าไม่ได้จริงๆนะคะกับพ่อมดแห่งฮอลลีวูดคนนี้นั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่อง Tenet นะคะก็เป็นหนังที่ดีของโนแลนอีกเรื่องนึงนะคะสามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ฝากผลงานของพ่อเอ็ดเวิร์ดคัลเลนนะคะโรเบิร์ตแพตติสันนะคะแวมไพร์คนดีของอิงนะคะก็เรื่องนี้นะคะก็ปรากฏตัวในบท ลุคฉลาดฉลาดก็เข้ากันได้ดีนะคะแล้วก็ เป็นผู้ที่เป็นหนึ่งนะคะใน key person สำคัญในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะคะใครที่ชอบหนังแนวแอคชั่นผู้ชายผู้ชายนะคะแล้วก็มีความซับซ้อนนะคะถ้าถามอิงนะอิงว่า Inception เนี่ยดูยากกว่าเรื่องนี้นะคะอันนี้ส่วนตัวอิงนะคะก็ใครที่คิดว่าดู Inception เราชอบนะคะก็น่าจะไปชอบเรื่อง Tenet นี้เช่นกันค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะใครที่ติดตามอิงนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะใน Twitter แล้วก็ Facebook ของ Better Story Podcast นะคะโอกาสหน้าอิงจะมารีวิวหนังเรื่องไหนในช่วงของ NowShowing ก็ต้องติดตามนะคะสุดท้ายนี้นะคะหวังว่า podcast นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าที่นี่ Better Story Podcast ค่ะวันนี้อิงไปแล้วค่ะบ๊ายบาย